คืนสาป
คิดให้ดี ก่อนที่จะตั้งวง กินผิดที่ ช่วงสมัยที่ผมยังคงเรียนอยู่มัธยมตอนปลาย ผมมีเพื่อนอยู่หลายกลุ่มในหมู่บ้าน เวลาเย็น ผมมักจะไปนั่งเล่นกันที่วัด จะมีอยู่สามคน ที่เป็นเพื่อนสนิท คือผัน โรด และนิ่ม ซึ่งเป็นเด็กวัด พวกเรา มักจะเอากีตาร์มานั่งเล่นและร้องเพลง ผมชื่อสัง อาศัยอยู่ที่อำเภอแห่งหนึ่ง ในจังหวัดนครสวรรค์ มีอยู่วันหนึ่ง โรด ได้เอาเหล้าใส่ย่ามมา ผมกับผัน และนิ่ม กำลังนั่งเล่นกีตาร์กันอยู่ นิ่ม เหลือบไปเห็นขวดเหล้า ก็เลยต่อว่า นิ่มพูดออกมาว่า เฮ้ย โลด นี่มันในวัดนะ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้า พวกเราจะเดือดร้อน โรดได้แต่ยิ้ม และพูดว่า เฮ้ย ไม่เป็นไรหรอก ก็แอบกินสิวะ นิ่มไม่พอใจโลด ที่พูดออกมาอย่างนี้ แล้วรีบเดินออกไป ผมเอากีตาร์วางลงข้างแคร่ ส่วนผัน ก็คอยมองซ้ายมองขวา กลัวใครจะมาเห็น โรด ได้รินเหล้าใส่แก้วพลาสติกที่เตรียมมา ส่งให้ผมพร้อมน้ำเปล่า เราสามคนได้นั่งคุยกันไป กินกันไปจนถึงเวลาสามทุ่ม ผมเริ่มรู้สึกเมามาก ส่วนเพื่อนอีกสองคน ก็อยู่ในสภาพเช่นเดียวกัน จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทางด้านหลังว่า ขอข้ากินด้วยคนสิ ผมหันไปมองข้างหลัง เห็นเป็นลุงคนหนึ่ง แกยืนห่างจากผมไปเล็กน้อย ผมพยายามมองหน้าแก แกไม่ใช่คนที่นี่ เวลานั้น โรดกับผัน มัวแต่คุยกัน ไม่ได้หันมามองทางนี้ ลุง แกได้เดินมานั่งข้างๆผม แกบอกผมว่า มาจากที่หมู่บ้านอื่น เห็นตั้งวงกันอยู่ เลยแวะเข้ามา จังหวะนั้น ผันกับโรด หันหน้ามาพอดี ลุงก็ได้ทักทายผันกับโรด เวลานี้ บนแคร่มีอยู่สี่คน ขณะที่พวกเรา กำลังนั่งกินกันอยู่ หมาที่อยู่ใต้ถุนศาลาได้ส่งเสียงเห่าหอน จนผันมันรำคาญ ลุกเดินออกไปไล่หมา <laughs> มึง ไม่ต้องไปไล่มันหรอก เดี๋ยวมัน ก็หยุดหอนเอง <laughs> สักพัก ผันก็ได้เดินกลับมานั่งกินต่อ จนเวลาได้ผ่านไป ขณะนั้น ผมมองดูลุง ที่นั่งอยู่ข้างๆผม แสงจากเสาไฟฟ้าข้างกำแพง ทำให้ผม เห็นใบหน้าของแก จนสังเกตเห็นว่า หน้าของแก ค่อยๆเปลี่ยนไป ตรงเบ้าตาของลุง ลึกและกลวง จนเห็นลูกตา ที่ริมฝีปาก ของแกซีดและออกคล้ำๆ แกน่าจะมีอายุเกือบหนึ่งร้อยปี ถึงแม้ในเวลานั้น ผมจะเมาเพราะฤทธิ์เหล้า แต่ลุงคนนั้น ทำให้ผมต้องขนลุก จนผม ได้กลิ่นสาบ โชยเข้ามาที่จมูก ผมได้ถามเพื่อนทั้งสองคนว่า ได้กลิ่นอะไรไหม พวกเขา ได้แต่ส่ายหน้า หรือ อาจจะเป็นเพราะความเมา ลุง ค่อยๆหันหน้ามามองผม และแสยะยิ้มให้ จู่ๆหน้าของแก เริ่มมีเลือดไหลซึมออกมา ตรงหางตาและรูจมูก แก ค่อยๆลุกขึ้นยืน ผมได้สะกิดเพื่อนให้ดู ทั้งสองคน มีอาการตกใจ รีบลุกออกจากแคร่ แล้ววิ่งหนีออกไปทางหน้าวัด ส่วนผม รีบเอามือคว้ากีตาร์ แล้วก็วิ่งตามเพื่อนๆออกไปทันที <laughs> พวกมึง ไม่รู้จักกาลเทศะ ว่าที่นี่เป็นวัด <laughs> เช้าวันรุ่งขึ้น นิ่มต้องรีบตื่นมาเก็บขวดเหล้าและแก้วไปทิ้ง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผมไม่คิดจะไปนั่งกินเหล้าในวัดอีกเลย ศาสนสถาน ควรให้ความเคารพ และนี่ ก็คือ กินผิดที่ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อชมคลิปใหม่ๆของเรา
คืนสาป